เพื่อให้สอดคล้องกับบทสวดของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ซึ่งถือว่าหลวงพ่อนั้น
ดุจหัวโขน ยศอำนาจวาสนาพาลืมตน ต้องมีมนต์คิดอะไร เราก็ต้องคิดในสิ่งที่สร้างสรรค์ คิดในสิ่งที่จะเป็นประโยชน์ ประการที่สองก็คือเวลาที่เราจะพูด คุณหลวงพ่อพระราชจินดานายกได้ให้ศีลกับเราท่านทั้งหลายทั้งห้าข้อศีลนั้นก็คือรากนะที่จะทำให้เรานั้นถ้าเราเปรียบเหมือนต้นไม้ศีลนั้นเป็นรากที่จะดูดซับน้ำปุ๋ยอาหารแร่ธาตุต่างๆทำให้ต้นแต่คนแก่คนเฒ่า ไม่ชอบปลูก จนสูงเต็มที่เจ็ดสิบห้าฟุตความดีที่เราสละเวลาอันมีค่า มาสวดมนต์ข้ามปีเพื่อที่จะได้ใจ นะให้เราท่านทั้งหลายโดยเฉพาะ ชาตินี
สาธุ
้ วาอิโตทินังเปตานัง อุปกัปปติมณิโชติระโสยถา สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยภะลัง
สาธุ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเมตติยัมปิธัมมังสรณังตันเตชะสะเตชะยะเยสะเจตาสันโตชยพุทธังสัมมาสีลานิติตันเตชะสะสะหิจาโลกาธาตุหิเตติตาตถาคตังทัสโยอิติมันโตสุติมันโตกามุงภิกขุนังสามิติวานังสัพพะพิลานิสหัสสายกานานัตตวัติโยอิติมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสะโตเตภิกขุภะคะวะโตปัจจโสภะคะสามิติวานังปุริมันโตสุติมันโตวันนาวันโตยัสสะสิโสพุทธังวิตัสสะมนาภิกขามุภิกขุนังสามิติวานังกุมพิโรราชกาหิโกเวปุลาส